นะคะ ในเดือนมิถุนายนท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ครึ่งเดือนอ่าเดือนมิถุนายนนะคะ ความรักของชาวราศีมังกรตามหน้าไพ่แม่หมอเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้นะคะก็ได้เปิดไพ่ออกมาเนาะเมื่อกี้เผอิญคลิปแรกหลุดนะคะทำให้เปิดไพ่ออกมาแล้วนะคะ ไพ่สิบดาบเป็นไพ่เมหลักนะคะ น่าจะก่อนหน้านี้นะ ความรักชาวราศีมังกรในบางท่านอาจเจอเหตุการณ์ที่อาจจะมีปัญหากันก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่ Hermit เข้ามานะคะ ไพ่พระฤาษีต่างคนต่างอยู่คนละมุมหรือว่าอยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่ามีไพ่หนึ่งดาบนะคะ คือเหมือนกับ อาจจะตัดสินใจออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้ว ออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วมุ่งมั่นไปหน้าที่การงานหรือว่าชีวิตครั้งใหม่นะคะสำหรับชาวราศีมังกร แต่นะมีไพ่ Chariot ห้าถ้วยนะคะ ก็ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่ ยังหวนคิดถึงเขาคนนั้นนะคะ ที่เราเดินออกมา King of Cup ราชา ถ้วย ใจหนึ่งก็ยังห่วง ใจหนึ่งก็ยังมีความรู้สึก เออ ใจหนึ่งก็ ก็มีความรู้สึก ที่ โกรธนะ โกรธก็ได้ หรือว่ามีความรู้สึกว่า ยังยังโกรธอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกใจหนึ่งก็ยังรักอยู่ มันเหมือนมีสองความรู้สึกนะ ชาวราศีมังกร ไพ่หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ไพ่หกถ้วย มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาแน่นอน ไพ่หกถ้วยเป็นไพ่ของการรีคืนนะคะ การกลับมาครั้ง ใหม่ของคนรักเก่า หนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้น Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบ มีการแอบส่องแอบดูกันอยู่ ถ้าหากยังไม่ได้บอกกันไป ต่างคนต่างอยู่คนละที่คนละมุม และอาจจะยังคิดถึงกันอยู่ เขาคนนั้นของชาวราศีมังกรค่อนข้างที่จะมีเหตุผล ด้วยนะคะ มีเหตุผลมีความคิดเป็นของตัวเอง ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีปัญหากันต่างคน น่าจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่มีความคิดที่แตกต่าง หรือต่างคนต่างมีคนละ วิสัยทัศน์มุมมองที่ต่างกันเท่านั้นเอง แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาหนึ่งไม้เท้าพร้อมกับหกถ้วย แต่ตอนนี้ชาวราศีมังกรเองอาจจะเป็นฝ่ายที่โกรธจริงๆนะคะ มีไพ่ดาบเข้ามาแล้วก็ไพ่ ถ้วย อืม มีมีมีเกณฑ์ที่จะได้หวนกลับมาอยู่นะคะ แต่ว่ามีไพ่ดาบทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะหยุดไปหรือพักไปต่างคนต่างอยู่ละมุม แต่ก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ชาวราศีมังกร ไพ่ เจ็ดไม้เท้า สามเหรียญ Emperor มีเกณฑ์ที่จะ หวนกลับมานะคะ มีเกณฑ์ที่จะหวนกลับมาอยู่ แต่ก็ อืม ต่างคนต่าง ก็ต้อง เหมือนกับ อาจจะ อาจจะเป็นฝ่ายชาวราศีมังกรเองที่ จริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นสูงแหละแต่ด้วยวุฒิภาวะ Emperor นะคะมีความรับผิดชอบ ก็เลยคิดอยากจะหวนกลับหรือว่ามีเกณฑ์ที่อยากจะคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งหรือเขาเป็นคนที่ ไม่รู้ฝ่ายไหน Emperor นะคะชาวราศี เมษ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบแต่มีความรับผิดชอบ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรเองนะคะแต่ขออยู่เงียบๆนิ่งๆไปก่อนถ้าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะหวนกลับมา แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้คุยได้เจรจาอยู่นะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีการรอการ รอการคืนดีก็ได้นะคะหรือว่ารอข้อความ นะรอข้อความหรือว่า มีฝ่ายใดที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมากมายนะคะจนแบบ เออใจหนึ่งก็อยากจะกลับมาอยู่แหละแต่ว่าแม่หมอคิดว่า Emperor เนี่ย แล้วก็เจ็ด ไม้เท้าแล้วก็สามเหรียญน่าจะเป็นชาวราศีมังกรเองอาจจะมีการไต่ตองพิจารณาแล้วเหตุและผลก็อยากจะหวนคืนอยากคุยอยากจะกลับมานะคะรวมความรู้สึกของชาวราศีมังกรใจหนึ่งก็ยังโกรธแต่ใจหนึ่งก็ยังให้อภัย ก็ลองพิจารณาดูนะคะแต่มีเกณฑ์ที่จะหวนกัน จะหวนคืนกลับมาได้อยู่ พอมีไพ่หกถ้วยหนึ่งไม้เท้าแล้วก็ไพ่เด็กถือดาบ นะคะเด็กถือดาบก็แอบดูแอบส่องกันอยู่นะช่วงเวลานี้นะคะ ต่อไปเราไปดู ภายในนะ ต่อไปเรามาดูนะคะไพ่ เขาไพ่เราชุดที่สองนี้ สำหรับชาวราศีมังโอ้ยชาวราศีมังกรนะคะที่กำลัง มีปัญหาหรือว่า ต่างคนต่างอาจจะเงียบกันไปเนาะ ความสัมพันธ์นี้นะคะแม่หมอยังไม่ ระบุสถานะใดๆนะคะ แม่หมอยังไม่ระบุสถานะใดๆแต่ว่า แม่หมอให้คุณนึกถึงเขาคนนั้นนะชาวราศีมังกรนะคะ ที่กำลังมีปัญหา หรือกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะว่าเขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไร ไพ่ด้านบนคือคนที่เข้ามาคุยกับชาวราศีมังกร ด้านล่างคือชาวราศีมังกรนะคะ แม่หมอยึดไพ่ด้านล่างเป็นความรู้สึกของชาวราศีมังกรนะตอนนี้ ส่วนเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เข้ามาคุยกับเรา หรือว่ากำลังมีปัญหากันอยู่นะ นะคะ ว่า เขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรหรือสถานะนะคะ ตอนนี้จะพัฒนาหรือไม่หรือจะมีเกณฑ์ กลับมาหรือไม่สำหรับบางคู่ที่กำลังมีปัญหาอยู่นะคะ ไพ่ด้านล่าง <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะแม่หมออาจจะไอนะคะก็ยังไม่หายดีนะคะไม่ได้อาทิตย์นานเป็นไข้นะคะ ก็ยังมีไออยู่บ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ด้านล่างเป็นไพ่เดทแล้วก็ไพ่สามถ้วยแน่นอนความรู้สึกของชาวราศีมังกรช่วงนี้เขาคนนั้นเงียบหายไปหรือเรากับเขากำลังมีปัญหา ไพ่เดทไพ่สามถ้วย ความสุขมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด จากที่เราเคยมีความสุข ส่วนเขาเขากำลังชะเง้อและคิดถึงเราอยู่ มีความรู้สึกว่ายังคิดถึงอยู่ นะคะแต่ก็เอออยากจะขอคืนดีอยากจะหวนอยากคุยอยู่ เหมือนกัน ที่ผ่านมาเขาอาจจะเอาแต่ใจ เชื่อมั่นตัวเอง จนทำให้เรากับเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของความคิด นะคะแต่เขาก็พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้แล้วอาจจะเป็นตัวเขาเองนะคะอาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองหรือว่าเออมีมุมมองมีมุมมองความคิดที่ เป็นผู้นำ มากเกินไป สำหรับเราความสุขที่เราเคยมีกับเขานะคะตอนนี้ เช่นเดียวกันเราก็เป็นสเตรนนะคะราศีสิงห์ เป็นผู้หญิงเก่งนะคะชายเข้มแข็งนะคะ หญิงเก่งสามไม้เท้าเราพยายามที่จะไต่ตองพยายามที่จะอดทนอยู่กับเขาเขาอาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองหรือเป็นคนแบบมุ่งมั่นมากเกินไปจนบางครั้งอาจจะไม่ได้รับฟังความคิดเห็นของเราเลย หรือเชื่อมั่นตัวเองนั่นแหละนะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณคุณก็ เศร้า เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่บางครั้งเขาก็อยากจะติดต่อกลับมา ต่อไปนะคะไพ่ของเขา เขาอาจจะอยู่แสนไกลในบางท่าน ตอนนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่ แต่เขาได้เดินจากเราไปแล้วหรือว่า ห่างออกมาแล้วระยะหนึ่ง อาจจะไม่ได้ติดต่อหรือคุยกันในช่วงเวลานี้ คนที่เข้ามาคุยกับชาวราศีมังกรหรือเป็นคู่ที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะตอนนี้ นะคะเขาห่างออกไปแต่เขายังคิดถึงเรานะตัวเขาห่างจริงๆ แต่เขาก็ยังคิดถึงเราอยู่ สำหรับเรามีอัศวินไม้เท้าและก็ไพ่ แปดเก้าดาบ เก้าดาบนะคะ อัศวินไม้เท้าเก้าดาบ จริงๆเราก็ยังอยากจะกลับไปหาเขาเหมือนกัน รอการกลับมาของเขาแล้วก็ยังคิดถึงเขาต่างฝ่ายต่างมีหัวใจเดียวกันยังคิดถึงกันอยู่ นะคะสำหรับคู่ ของชาวราศีมังกรที่กำลัง ไม่เข้าใจกันช่วงเวลานี้ ต่างคนต่างคิดถึงเราก็ยังคิดถึงเขาอยู่แต่เราก็อาจจะ อยากจะไปหานะแต่ว่า อืมก็ไม่รู้จะทำอย่างไร สำหรับเขาเขาก็เหมือนกับเดินออกมาแล้วล่ะแต่ก็ยังคิดถึงอยู่หันหลังให้กับเราไปแล้ว เขาเป็นเขาค่อนข้างเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองด้วยนะคะ ยึดมั่นในตัวเอง สำหรับเราเราก็ค่อนข้างที่จะอดทนและก็พยายามที่จะปรับ มุมมองหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่จะเข้าไปกับเขาเพื่อที่จะ เข้ากันได้ แต่มันก็ทำให้คุณสองคน ไม่สามารถ อาจจะต้อง อาจจะเป็นตัวเขาเองที่ เชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปจนบางครั้งเราอาจจะ ไม่ไหวจริงๆหรือว่าทนมากมากพอแล้วนะคะก็ อยากจะถอยออกมาเหมือนกัน ต่างคนต่างอยากจะถอย แนวโน้มค่ะแนวโน้มความรักของคุณสองคนจะเป็นอย่างไรขอไพ่ เพิ่มนะคะ The Moon ราชินีเหรียญ อัศวินเหรียญ Judgment Justice นะคะ คุณสองคนยังมี ความหลังยังคิดถึงกันอยู่ ความถูกต้อง ไพ่แห่งความถูกต้องนะคะต่างคนต่างหันหลังให้กัน <coughs> ราชินีเหรียญอัศวินเหรียญ นะคะ ราชินีเหรียญอัศวินเหรียญเขาก็มองไปข้างหน้า ส่วนชาวราศี หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะอาจจะสรุป เป็นในรวมว่าต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงกันอยู่ Judgment เข้ามานะคะเป็นไพ่ของกระตุกกระตุ้น ฉับพลันมีเกณฑ์จะกลับมาแต่กำลังคิดกำลังไต่ตองความถูกต้อง ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการงอนง้อก็น่าที่จะ กลับมาได้เหมือนกันนะคะในความสัมพันธ์นี้เพราะมีไพ่ Judgment อยู่ Judgment ก็คือเมื่อจบแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ หรือมากระตุ้นนะคะฉับพลันอะไรที่มัน ยังมีบุญสัมพันธ์หรือมีอะไรบางอย่างที่ยังยึดหัวใจของคนสองคนเอาไว้ อยู่ในมุมของความรู้สึกแต่ก็ยังคิดถึงกันถึงความถูกต้องด้วย ฝ่ายชาวราศีมังกรก็อาจจะ คิดว่า ถ้ากลับมาก็ควรที่จะตกลงกันได้ นะคะถึงคือการกลับมาเนี่ยมันต้องแบบ balance สมดุลความรักถึงเราจะเริ่ม ต้นใหม่ได้อีกครั้ง แต่ถ้าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันก็ต้องคนละทางมันอยู่ที่ไพ่ judgment นั่นคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการตัดสินใจของคนสองคน ว่าจะหวนกลับมาได้หรือไม่ นะคะถ้าต่างฝ่ายต่างยังมีความห่วงใย ยังคิดถึงกันยังมีความสัมพันธ์ดีๆที่เราเคยร่วมกันมาก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาได้อยู่ ขอไพ่เพิ่มนะคะขอไพ่แนะนำค่ะ ความสุข <coughs> ของคุณสองคนความรักของชาว ราศีมังกรมีเกณฑ์กลับมานะคะแต่ว่าต้องใช้เวลาต่างฝ่ายต่างอาจกำลังคิดอยู่ นะคะมันช้าได้รอเวลา สิบไม้เท้าแล้วก็ King of King of Pentacles นะคะมีเกณฑ์กลับมาอยู่นะ แต่ก็ต้องรอเวลาใจเย็นๆนะคะเป็นกุญแจระหว่างคนสองคนมีกุญแจนะคะไพ่แนะนำบอกว่าความรักของคุณยังมีเกณฑ์กลับมาได้อยู่แต่ว่ามันต้องใช้เวลาการไต่ตรอง นะคะว่าเราจะหวนกลับมาได้หรือไม่หรือว่า รอเวลานั่นแหละให้คนสองคนไต่ตรองคิดพิจารณาก่อน ไพ่โชคชะตาขึ้นด้วยนะคะดังนั้น ไพ่โชคชะตาขึ้นด้วยนะคะดังนั้นมันจะออกมารูปแบบไหนอยู่ที่คนสองคนแล้วสำหรับความรักของชาวราศี มังกรนะคะในเดือนมิถุนายนที่กำลัง มีเรื่องราวที่ทำให้คนสองคนต้องห่างกันไปช่วงระยะนี้หรือว่า มีอุปสรรคเข้ามาในเรื่องความรักว่าคุณจะแข็งแกร่งมากพอหรือไม่ที่จะทำให้คุณสองคนหันมาคุยได้หันมากลับมารักกันได้เหมือนเดิมหรือว่าเข้าใจกันมากขึ้นก็ลองพิจารณานะคะสำหรับชาวราศีมังกรแม่หมอเป็นกำลังใจช่วยนะคะขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอขอบคุณจริงๆโอกาสหน้าเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะวันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ